ถ้าเจอเนี่ยจะสิแซ่บกว่าตะวันอีก
อะไรจริงๆคะ เผื่อพี่วินจะหวั่นไหวบ้าง
สายตาตะวันดูแบบ ดูดูแย่งชิงตะวันคือจริงจัง <laughs> เข้าหาจริงจังแบบฉันจะเอาฉันจะนั่งด้วยฉันจะนั่งอยู่ฉันจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาอาจจะคิดว่าเราแบบร้ายหรือเปล่าใส่เขา
แต่น้องเขาคงชอบผมจริงๆอะผมรู้สึกได้นะผมว่าผมไม่ค่อยรู้สึกอะไร
สเปคเหรอจะสู้สปาร์คไม่ใช่เธอเป็นคนเอามือพี่วินไปจับแต่พี่วินเป็นคนเอามือไปจับฉัน
คำถามได้ใครก่อนเก้ากับสี่ปะ
เก้ากับสี่มา
รู้สึกว่าใครปลอมที่สุด
รู้สึกสองคน ถ้าผู้หญิงเป็นตะวันถ้าผู้ชายเป็นแม็กค่ะ
ใช่หน้ามึงดูจริงใจแต่นิสัยมึงตอแหล
ปากบอกอย่างใจทำอย่าง เออบอกให้รู้ตัวว่าบางมุมอ่ะ รู้สึกเหมือนว่าตะวันแอบ
แล้วตัวเองอ่ะ
ก็แอบ บางมุมจบเกม แต่คือนี่ถามตะวันปะไม่ได้ถามแม็กๆว่าเขาน่าจะเริ่มแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนคือเกมอันไหนคือเรื่องส่วนตัว
พูดลอย